ขอความเจริญในพระธรรม จงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน เราได้ยินคำว่าความจริงเป็นสิ่งที่ไม่ตายถูกต้องที่สุด ความจริงเป็นสิ่งที่ไม่ตายถูกต้องที่สุด แต่เคยวิจัยกันไหมว่าอะไรคือความจริงเป็นสิ่งที่ไม่ตาย มีสองเรื่องท่าน ความชั่วแม้ถูกกลบใต้ปฐพี อีกไม่นานปี ความชั่วก็ผุดโผล่นี่คือความจริงท่าน มนุษย์ที่ทำความชั่ว ไอ้คำว่าทำความชั่วเนี่ย คือผิดกฎของศีลธรรมผิดกฎหมายผิดกฎของสังคม ถึงคุณจะปกปิดด้วยตัวเองด้วยเพื่อนฝูงหรือด้วยยศอำนาจ คุณปกปิดไป ปกปิดไปเถอะ แต่อีกไม่นานปีท่าน นะความ อีกไม่นานปีก็ผุดโผล่ ถึงเราฝังไว้ใต้ปฐพี ว่าหาอะไรมากลบ อีกไม่นานปีความชั่วผุดโผล่ และผุดโผล่อีกตอนที่เราแก้ตัวไม่ได้ เพราะฉะนั้นใครที่ทำความชั่วไว้เนี่ย ผิดกันได้ท่านแต่ชั่วมันไม่ใช่ความผิดนะ มันหนักกว่าความผิดไปอีก และที่ถูกกลบเอาไว้ในคุณจะเป็นความชั่วอะไรก็แล้วแต่ที่ ทุกคนทำมาเนี่ยใช่ไหมฮะ เมื่อถึงเวลาแล้วน้ำลงตอผุดชั่วดีก็โผล่ โบราณเขาว่างั้นน้ำลงตอผุดชั่วดีก็โผล่ ท่านเคยเห็นไหมฮะ ทำไมเราพบซากสัตว์โบราณดึกดำบรรพ์อย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้น เราพบซากศพเราพบซากสัตว์ อ้าวมันฝังเป็นพันๆปีถึงเวลามันค่อยๆเคลื่อนขึ้นมาบนแผ่นดินเอง ความชั่วเป็นอย่างนั้น นั่นจึงบอกว่าความชั่วแม้ถูกกลบใต้ปฐพี อีกไม่นานปีชั่วก็ผุดโผล่ความดีแม้ถูกกลบ แม้ถูกกลบ อีกไม่นานก็มีคนขุดค้นพบจนได้ ความดีของเราเนี่ยถ้าทำไปเถอะ แม้ใครจะมากลบความดีมาแย่งชิงความดีไปว่าเขาเป็นคนดีนะอะไรต่ออะไรนะอีกไม่นานปีแล้วท่าน นะความดีก็ต้องโผล่ เพราะสิ่งนั้นเป็นสัจธรรม เคยเห็นมาแล้วเคยพบมาแล้วแล้วเป็นไงท่านความชั่วแก้ตัวไม่ได้ ความดีประกาศออกมา แต่เขาถามว่าใครเป็นคนกลบความดีของบุคคลเหล่านี้ไว้ อาตมาเนี่ยจำได้ตั้งแต่เป็นเด็กป.3 ป.4 อ่านหนังสืออันหนึ่งของดีๆเด็ดเหมือนเพชรเหมือนทองถึงไร้เจ้าของก็เหมือนตัวยังถึงใส่ตู้อุดถึงขุดหลุมฝังก็ดูเปล่งปลั่งอลังชังเอ่ยโอ้นี่เขาบอกว่า ถ้าความดีทำไปเถอะ อย่างวันหนึ่งต้องโผล่เพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าความชั่วจะไม่ปรากฏ และท่านที่ทำความดีอย่าคิดว่าความดีจะไม่ได้ประจักษ์ เมื่อทุกคนนะฮะเข้าใจเช่นนี้แล้ว เราจะสามารถประพฤติปฏิบัติได้ถูกต้องตามทำนองครองธรรม